ครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กันที่เมืองเก่านะครับพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นราชธานีในอดีตก่อน กรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบันนะครับ นี่ผมอยู่คนละฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่ฝั่งนู้นก็เป็นวัดกษัตราธิราช วรวิหารแสดงว่าเป็นพระอารามหลวง และเข้าใจว่าจะเป็นพระอารามตั้งแต่ สมัยกรุงเก่าเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนอู่ทองครับผมเนี่ยฮะถนนอู่ทองไปเรื่อยนะฮะเนี่ยให้เห็นถนนนะครับ ถนนอู่ทองแล้วก็จะมีโบราณสถานเยอะมากเลยผมตั้งใจที่จะมาวันนี้นะครับวันพุธที่15 พฤศจิกายน 2566 นะครับ แล้วเผอิญเมื่อสักครู่นี้ก็เจอ เห็นแปลกว่ามันมีเรือลากสองฝั่ง น้ำไหลไปทางนี้นะฮะเรือลากไปแล้วก็มันมี เหมือนกับเป็นไอ เรือพ่วงมายาวเลยอีกฝั่งก็ดึงหัวดึงหางแสดงว่าถ่วงดุลกันอยู่นะทำให้เราคิดโอ้เขามีความชำนาญการนะเหมือนกับ การเมืองกับรัฐบาลฝ่ายค้านมันต้องมีการถ่วงดุลกันนะครับอันนี้เรา ก็ได้คติมาบันทึก เดี๋ยวผมจะพาไปเรื่อยๆนะไปชมเรื่อยๆเดี๋ยวเราเอากันแค่นี้ก่อนนะครับผมโอเค